คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกใบเดิมที่เราเคยรู้จักกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ในวินาทีที่คุณกำลังฟังผมอยู่นี้ ที่ทำเนียบขาวและห้องพิจารณาคดีของศาลสูงสหรัฐกำลังมีการตัดสินใจบางอย่าง ที่จะเปลี่ยนค่าของเงินในกระเป๋าคุณไปตลอดกาล มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือเรื่องของอำนาจและความอยู่รอด ข่าวพาดหัวทั่วโลกกำลังสั่นสะเทือนเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประกาศสงครามภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ พร้อมกับการเผชิญหน้ากับศาลสูงที่โลกต้องจารึก นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งทะลุ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ และกำลังทะยานสู่ ห้าพัน ดอลลาร์ อย่างที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่คำถามคือ ในขณะที่มหาเศรษฐีและธนาคารกลางทั่วโลกกำลังกว่านซื้อทองคำอย่างเงียบเชียบ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังรอให้ราคามันสูงกว่านี้จนเอื้อมไม่ถึง หรือคุณกำลังจะปล่อยให้โอกาสเดียวในรอบหลายทศวรรษหลุดลอยไป เพราะคำว่าไม่รู้ วันนี้จากบทเรียนนับไม่ถ้วนที่ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเคยสอนเรามา ผมจะกระชากหน้ากากสิ่งที่รายใหญ่ไม่เคยบอกคุณ และเผยความลับว่าทำไมคำตัดสินของศาลครั้งนี้ ถึงเป็นโอกาสทองสุดท้ายที่คุณต้องคว้าไว้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจจะเป็นข้อมูลที่มีมูลค่าที่สุดในชีวิตคุณ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นมาแล้วพบว่า สินค้าทุกอย่างที่นำเข้าจากต่างประเทศ มีราคาสูงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ในชั่วข้ามคืน นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ นโยบายอเมริกาต้องมาก่อน ไม่ใช่แค่สโลแกนหาเสียงอีกต่อไป แต่มันคือพายุเศรษฐกิจที่กำลังซัดกระหน่ำเข้าใส่ทุกประเทศทั่วโลก ทรัมป์เชื่อว่าการตั้งกำแพงภาษีสูงหลิ่ว จะช่วยดึงฐานการผลิตกลับสู่สหรัฐ แต่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกต่างมองเห็นสิ่งเดียวกัน นั่นคือเงินเฟ้อที่คุมไม่ได้ เมื่อกำแพงภาษีถูกสร้างขึ้น ต้นทุนทุกอย่างก็พุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เมื่อของแพงขึ้น เงินดอลลาร์ในมือคุณก็มีค่าน้อยลง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทองคำกลายเป็นพระเอกเพียงตัวเดียวในเวทีนี้ แต่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้คือ การที่เรื่องนี้ไปถึงศาลสูง การใช้อำนาจของประธานาธิบดีในการประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อเก็บภาษีกำลังถูกท้าทายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน หลายคนถามผมว่า ถ้าศาลตัดสินให้ทรัมป์แพ้ล่ะ ทองจะร่วงไหม คำตอบที่ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอมาคือ ความไม่แน่นอนคืออาหารชั้นเลิศของทองคำ ไม่ว่าศาลจะตัดสินออกมาในรูปแบบไหน ความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจแบบเดิมก็ได้พังทลายลงไปแล้วครับ หากทรัมป์ชนะ สงครามการค้าจะรุนแรงขึ้น เงินเฟ้อจะพุ่งกระฉูด ทองคำจะกลายเป็นหลุมหลบหนีที่ทุกคนต้องแย่งกันเข้า แต่หากทรัมป์แพ้ ความขัดแย้งภายในสหรัฐจะทวีความรุนแรง การเมืองจะไร้เสถียรภาพ และโลกจะเริ่มตั้งคำถามว่า เรายังเชื่อใจดอลลาร์ได้จริงหรือ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะออกหน้าไหน ทองคำคือผู้ชนะที่แท้จริงในเกมนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ราคาที่พุ่งขึ้น แต่คือการที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่ามันพุ่งขึ้นเพราะอะไร หลายคนมองว่าทองคำเป็นแค่เครื่องประดับ แต่ในสายตาของธนาคารกลางจากจีน รัสเซีย และอินเดีย ทองคำคืออาวุธในการต่อสู้กับอิทธิพลของดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เราเห็นการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางในระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์ ทำไมเขาถึงซื้อล่ะ ทั้งที่ราคาก็สูงขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะเขารู้ว่า เงินกระดาษพิมพ์ออกมาได้ไม่จำกัด แต่ทองคำมีจำกัด และไม่มีใครสามารถสั่งพิมพ์ทองคำออกมาจากอากาศได้ ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดที่คุณอาจกำลังทำอยู่ตอนนี้คือ การมองดูตัวเลขบนหน้าจอแล้วคิดว่า มันแพงเกินไปแล้ว ลองย้อนกลับไปดูสถิติตลาดที่ผ่านมาสิครับ ทุกครั้งที่มีวิกฤตการเมืองระดับโลก ทุกครั้งที่มีสงครามการค้า และทุกครั้งที่อำนาจของผู้นำสั่นคลอน ทองคำไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง คนที่รอให้ราคาย่อตัวลง มักจะจบลงด้วยการซื้อในราคาที่สูงกว่าเดิมเสมอ เพราะในโลกของการลงทุน ค่าเสียโอกาสคือต้นทุนที่แพงที่สุด และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โอกาสที่คุณจะเสียไป อาจจะหมายถึงความมั่งคั่งที่สะสมมาทั้งชีวิต เรากำลังอยู่ในยุคที่กฎเกณฑ์เดิมๆใช้ไม่ได้อีกต่อไป การที่ทรัมป์เปิดศึกกับเจอโรมพาวเวล ประธานเฟดถึงขั้นมีการตรวจสอบทางอังการ นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงครับ เมื่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางถูกแทรกแซง ความน่าเชื่อถือของสกุลเงินก็จบสิ้น นี่คือเหตุผลที่ทองคำทะลุ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์อย่างง่ายดาย เพราะโลกกำลังมองหาความจริง ท่ามกลางคำลวงของนักการเมือง อย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะขาดทุน บดบังความจริงที่ว่า คุณกำลังจะพ่ายแพ้ต่ออำนาจเงินเฟ้อ เงินในบัญชีของคุณกำลังถูกกัดกินด้วยนโยบายภาษีที่คุณไม่ได้ก่อ ทองคำในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือประกันชีวิตสำหรับความมั่งคั่งของคุณ
มาถึงตอนนี้ หลายคนอาจจะเริ่มกังวลว่า แล้วฉันต้องทำยังไง ในฐานะที่ผมเฝ้ามองกลไกของตลาดทองคำมานาน จนเห็นรอบวงจรของมัน ผมอยากบอกคุณด้วยความสัตย์จริงว่า อย่าตื่นตระหนก แต่ต้องตื่นตัว สิ่งที่รายใหญ่และสถาบันการเงินระดับโลกทำไม่ใช่การไล่ซื้อตามอารมณ์ครับ เขามีกลยุทธ์ที่เรียกว่า การซื้อเมื่อเกิดการย่อตัว หรือ buy the dips แต่การย่อตัวในโลกปี สองพันยี่สิบหก นี้จะรวดเร็วและรุนแรงมาก เพราะระบบอัลกอริทึมและ เอ ไอ เข้ามาคุมตลาด ถ้าคุณมัวแต่จดจดจ้องจ้องๆ คุณจะไม่มีวันได้ของในราคาที่ต้องการเลย สิ่งที่ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจสอนเราเสมอคือ ในช่วงเปลี่ยนผ่านของอำนาจโลก จากดอลลาร์ที่เคยเป็นใหญ่ ไปสู่โลกที่มีหลายขั้วอำนาจ สินทรัพย์ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางได้ดีที่สุดคือทองคำ ตอนนี้โลกกำลังบีบให้เราต้องเลือก ระหว่างการถือครองสัญญาที่กระดาษ หรือการถือครองของจริงที่จับต้องได้ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมมหาเศรษฐีอย่างอีลอน มัสก์หรือนักลงทุนระดับโลกถึงเริ่มหันมาพูดถึงสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัด นั่นเป็นเพราะเขารู้ว่าความขาดแคลนคือมูลค่าที่แท้จริง กำแพงภาษีของทรัมป์จะทำให้การค้าระหว่างประเทศติดขัด เงินดอลลาร์จะมีความผันผวนอย่างรุนแรง และในที่สุด สหรัฐอาจจะต้องเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่า stagflation หรือเศรษฐกิจฝืดเคืองแต่ของแพง ในภาวะแบบนั้น หุ้นจะตก พันธบัตรจะไร้ค่า แต่ทองคำจะส่องประกายที่สุด คำตัดสินของศาลสูงในเร็วๆนี้ ไม่ว่าผลจะออกมาว่าทรัมป์มีอำนาจล้นฟ้า หรือศาลจะเบรกอำนาจของเขา ผลลัพธ์สุดท้ายคือความร้าวฉานในระบบโครงสร้างพื้นฐานของอเมริกา เมื่อบ้านที่เคยแข็งแกร่งที่สุดเริ่มมีรอยร้าว คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นจะเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ และทองคำคือประตูทางออกนั้นครับ ผมอยากเตือนคุณด้วยความหวังดีครับ ข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของนักลงทุนรายย่อยคือ ความลังเล หลายคนถามว่า ตอนนี้ทองแพงไปไหม คำถามที่ผมอยากให้คุณถามตัวเองกลับคือ ถ้าพรุ่งนี้เช้าคุณตื่นมา แล้วพบว่าทองราคาพุ่งไปอีก สองพัน บาทต่อบาททองคำคุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคำตอบคือความเสียดาย นั่นแสดงว่าคุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่าควรทำอย่างไร การลงทุนในทองคำในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไรระยะสั้น เพื่อเอาเงินมาซื้อของของฟุ่มเฟือย แต่มันคือการรักษาอำนาจการซื้อของคุณ ให้คงอยู่เพื่ออนาคตของลูกหลาน ลองคิดดูนะครับ ในวันที่เงิน หนึ่ง ล้านบาทอาจจะซื้อรถไม่ได้แม้แต่คันเดียว แต่ทอง สิบ บาทยังคงแลกเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า ทองคำคือความจริงที่ไม่เคยโกหกใคร ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า ทุกๆวิกฤต มีคนล้มละลาย และมีคนมั่งคั่งขึ้นมหาศาลเสมอ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างคนสองกลุ่มนี้คือ ข้อมูลและความกล้าที่จะตัดสินใจ วันนี้ข้อมูลอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ ทรัมป์กำลังเล่นเกมที่เสี่ยงที่สุด ศาลกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ และเงินเฟ้อกำลังดักรออยู่ข้างหน้า ถ้าคุณยังเลือกที่จะเก็บเงินทั้งหมดไว้ในรูปแบบของสกุลเงิน ที่สามารถถูกด้อยค่าได้ เพียงแค่การเซ็นชื่อของผู้นำคนเดียว คุณกำลังวางชีวิตไว้บนความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุด ผมไม่ได้บอกให้คุณทุ่มเงินทั้งหมดซื้อทองวันนี้ครับ แต่ผมกำลังบอกให้คุณเริ่มมีส่วนร่วมกับมัน แบ่งสัดส่วนของพอร์ตการลงทุนมาที่ทองคำกายภาพ หรือกองทุนทองคำที่เชื่อถือได้ จงทำตัวเหมือนธนาคารกลางครับ ค่อยๆ เก็บสะสมในวันที่คนอื่นกำลังกลัว และรักษาไว้ให้มั่น ในวันที่คนอื่นกำลังแห่ซื้อตาม จดจำคำพูดผมไว้นะครับ ไม่มีใครเคยรวยจากการพนันกับความล้มเหลวของทองคำ โลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โหดร้ายกับคนที่ไม่เตรียมตัว แต่จะใจดีกับคนที่มีทองอยู่ในมือ อย่าปล่อยให้คำตัดสินของศาลมาตัดสินอนาคตทางการเงินของคุณ จงเป็นคนตัดสินใจเองตั้งแต่วินาทีนี้ สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณหยุดพักสายตาจากหน้าจอสักครู่ แล้วถามใจตัวเองดูครับ เราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย วิกฤตโรคระบาด สงครามที่ไม่มีวันจบ และตอนนี้เรากำลังเผชิญกับสงครามเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุด สิ่งที่ผมแบ่งปันไปทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อขู่ให้กลัวครับ แต่เพื่อให้คุณตื่น โลกใบเดิมที่เคยมั่นคงไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป มีเพียงความรู้และสินทรัพย์ที่แท้จริงเท่านั้นที่จะคุ้มครองคุณและคนที่คุณรักได้ อย่าเป็นคนที่มาพูดคำว่า รู้อย่างนี้ ในวันที่ราคาทองคำไปถึงดวงจันทร์แล้ว อย่าเป็นคนที่ต้องเสียเปรียบเพราะตามโลกไม่ทัน อนาคตของคุณไม่ได้อยู่ที่ว่าทรัมป์จะชนะคดีไหม หรือศาลจะตัดสินอย่างไร แต่มันอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจทำอะไรในวันนี้ ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ และคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกบทบาทของตัวเอง จะเป็นผู้ที่ถูกกระแสคลื่นเศรษฐกิจพัดพาไป หรือจะเป็นผู้ที่ยืนหยัดได้อย่างสง่างามบนรากฐานที่มั่นคงดั่งทองคำ ชีวิตเป็นของคุณ เงินเป็นของคุณ และโอกาสนี้ก็เป็นของคุณเช่นกัน จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณที่ผ่านการไตร่ตรองด้วยเหตุผล และจำไว้ว่า ทองคำไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่เข้าใจมัน ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ลองถามตัวเองอีกครั้งนะครับว่า พรุ่งนี้เช้าถ้าโลกไม่เหมือนเดิม คุณพร้อมหรือยัง ขอให้ความมั่งคั่งและความมั่นคงจงเป็นของทุกท่านที่กล้าที่จะก้าวเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ขอบคุณที่รับฟังด้วยใจครับ